บลูทูธติดหมวกกันน็อกในราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ฟังก์ชันครบขนาดนี้เลยเหรอ วันนี้ Motofiix ขอเสนอบลูทูธติดหมวกกันน็อกที่คนขี่มอเตอร์ไซค์พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุ้มเกินราคา และนี่คือ Parani เอ ยี่สิบ จาก SENA ซึ่งเป็นแบรนด์บลูทูธติดหมวกกันน็อกระดับโลกนะครับผมตัวหนึ่งเนี่ยขายกันเป็นหมื่นๆเพราะฉะนั้นนะครับผมเรื่องคุณภาพเนี่ยไว้ใจได้เลย แต่ Parani เอ ยี่สิบ รุ่นนี้นะครับผมมาในราคาเพียง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับผมแต่คุณภาพเนี่ยบอกเลยว่าคับแก้วแน่นอนครับและเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า Parani เอ ยี่สิบ ตัวนี้นะครับผมจะมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับบลูทูธเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง ช่วยเพิ่มความเสถียรระหว่างเดินทาง สอง สามารถเชื่อมต่ออินเตอร์คอมได้สูงสุดถึง สี่ เครื่องในระยะไกลถึง หนึ่ง กิโลเมตร สาม ลำโพง เอช ดี เบสแน่น ฟังเพลง คุยโทรศัพท์ เสียงชัดแน่นอน สี่ ใช้งานต่อเนื่องได้ถึง สิบหก ชั่วโมง และ ห้า มีหน้าจอ แอล ซี ดี ตั้งค่าง่าย และเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า Parani เอ ยี่สิบ รุ่นนี้นะครับผมมีอะไรมาให้เรามั่งภายในกล่องพอเปิดมานะครับผมก็จะห่อซีลมาให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งภายในถุงนะครับผมก็จะมีนี่เลย หนึ่ง สายชาร์จ แล้วก็จะมีลำโพงคู่ซ้ายขวานะครับผม ซึ่งลำโพงคู่ซ้ายขวาของ Parani เอ ยี่สิบ นะครับผมรุ่นนี้ห่อฟองน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม รวมถึงตัวไมโครโฟนนะครับผมรุ่นนี้มีมาให้กันถึง สอง แบบนะครับ นั่นก็คือไมค์สายนี่หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผม เหมาะสำหรับคนที่ใส่หมวกกันน็อกแบบเต็มใบ และไมค์แบบนี้ครับผม หรือที่เรียกกันว่าไมค์ก้านนั่นเองครับผม ก็จะนิยมใช้กันในหมวกกันน็อกแบบ Open Face นะครับผม หรือว่ายกคางนั่นเองครับ แล้วพอติดมาแล้วนะครับผมบลูทูธ Parani เอ ยี่สิบ นะครับผมกับหมวกกันน็อกหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่เล็กกระทัดรัดนะครับ ซึ่งวิธีการเปิดเครื่องนะครับผมเพียงแค่กดปุ่มลดเสียงกับเบาเสียงนะครับผมพร้อมกันเป็นเวลา สอง วิเพียงเท่านี้นะครับผมบลูทูธก็ทำการเปิดแล้ว เรียบร้อยครับ แล้วฟังก์ชันที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับผมมีในราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับผมสำหรับใครนะครับผมที่กำลังจะออกทริปในช่วงนี้นะครับผมหรือว่าจะนำไปใช้งานนะครับผมและ Parani เอ ยี่สิบ นะครับผมได้ทำการวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมที่ Motofiix ทั้ง สี่ สาขา ไม่ว่าจะเป็นสาขาถนนจันทร์เอกชัยสามสิบสี่ สาขาพระโขนง และสาขาวัชรพลครับผมสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมทาง ไลน์ แอท Motofiix Thailand ครับ